ได้ไหมน้อง
ตอนนี้ผมมาถึงหมายแล้วนะครับ หมายในวันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลากระเบนกันที่ท่าเทียบเรือบ้านโละใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ โดยเหยื่อที่เราจะใช้ในวันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อลูกปลานะครับ วิธีการหาลูกปลาก็คือเราจะใช้เป็นเบ็ดซาบิกินะครับ ลองดูครับว่าเบ็ดซาบิกิวันนี้จะหาลูกปลาเหยื่อได้หรือเปล่านะครับ ไปลองดูกันครับ
ได้ไหม มันโทรไม่กิน
ไม่ เนี่ยก็ไม่ได้เนี่ยเลย
เก็บเบ็ดเลย ก็มาลังเออ
ก็มาหัวเจ้าเลย
อ๋อ
โดนหน่อย
อ่ะขึ้นมาร้อยลาว เพียง เหยื่อหายากจังวันนี้เห็นว่า อ๋อตกใจจริงเลย
ไม่สิ
ว่ามันปลามันอยู่ตามใต้นะ
อ๋อ
เก๋ๆไป
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อยู่เรียนเนี้ย
อ๋อ ไม่มีทูดมั้งเลย
นี่ทูด
ว่าเบื่อ เอา ปักก่อน ทิ้งไปก่อน
หลังจากที่ผมโศกลูกปลาอยู่นานนะครับ วันนี้ลูกปลาเหยื่อหายากมากครับ ก็ต้องพึ่งจากอวนมะแล้วนะครับนี่ครับ วันนี้มีมะมาวางอวนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขอลูกปลาเหยื่อจากมะนะครับเอามาทำเหยื่อในวันนี้ มาดูกันนะครับ ว่ามะวางอวนโดนลูกปลาหลังเขียวบ้างหรือเปล่านะครับ
คนที่นี่ใจดีนะครับ เราขอลูกปลาตำเหยื่อ 2-3 ตัวได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าโดนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแบ่งมะนะครับ ขอซื้อนะครับ เอาไปทำเหยื่อสำหรับตกปลาในคืนนี้นะครับ ส่วนนี้คือลูกปลาเป็นที่เพิ่งแกะจากอวนที่ลอยเมื่อกี้นะครับ กว่าจะได้เหยื่อวันนี้เล่นเอาเกือบค่ำเลย โชคดีครับที่มะมาวางอวน ไม่งั้นหวังจากเบ็ดโศกคงยากครับวันนี้ ไม่มีตัวกินเลยเบ็ดโศก เดี๋ยวมาลงเบ็ดใหญ่ทิ้งไว้ก่อนครับ นี่ครับ วิธีการเกี่ยวก็เกี่ยวลูกปลาแบบนี้นะครับ เป็นลูกปลาหลังเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปลงเบ็ดครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอเราก็มาตกเบ็ดซาบิกินะครับ หาลูกปลาเล็กและก็ตกลูกปลาเล็กๆพลางๆนะครับ ระหว่างรอปลาใหญ่ครับ
ตามไปไว้แต่ <laughs> ทำไปเลย
ห่างจริงเลย ป้าไปนู้นป้าไปนู้น
ป้าไปพื้นลูก
มาได้ มันเบ็ดเบ็ดเบ็ด
เดี๋ยวใหญ่ครับ เบ่งเดินนะเบ่งเดินนะ ห่างเก่งเลย
ไอ้ครูด้วยครูด้วย
ยิงพี่ไม่เหี่ยวเลยห่างเก่ง
เนี่ยเบ่งเดินเร็วตีก่อนตีก่อนเอาวนไปเร็ววนไปเร็ว
เอาเร็ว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 เฮ้ย
หมุนหมุนหมุนแบบตะกี้หมุนแบบตะกี้เฮ้ย
ปลาตาบอดปลาตาบอด
ได้เด็กขึ้นแล้ว
โยน
ปลาตาบอดปลาตาบอดจริงอะไร
ตาบอดจริงป่ะ
ตาบอดเก๋า
ตาบอดกับป้า
เป้าเลยเป้าเลย
แข็งเหรอ
แหลมตัวอะไรมาเลี้ยว
ไม่รู้เลยก็
ตัวเกี่ยวกุ้งมาเลี้ยว เบ็ดโรนี่มัน
มันไม่ ปลดปลาตีปลาปลากวันเหลือไหม รุดเร็วตีปลา
มัน
อันเฉยนะ
มันตัวอะไร
ไม่รู้ตัวอะไรอ้วน น่าจะติดอ้วน
ตาบอดไหมตาบอดจริง
ตาบอดวะ
เลยนะ
อย่าเบื่อกันมามิ้นลาวยืดสุดมือเลยเติ้ล
โอเค
ได้แล้วได้แล้ว ครูไม่ได้เกิดแล้ว
โอ้ยได้คุณครูช่วย
หลังจากช่วงเวลาตอนกลางวันเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาเหยื่อ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาล่าปลากระเบนใหญ่ไปด้วยกัน ด้วยเหยื่อลูกปลาตอนกลางคืน มาลุ้นไปด้วยกันครับ ว่าวันนี้เราจะมีผลงานเด็ดๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันหรือเปล่า ตอนนี้ตีหนึ่งเป็นอีกครั้งที่ผมมาเช็คเหยื่อและเปลี่ยนเหยื่อครับ รอบนี้เป็นลูกปลากระบอกนะครับ ที่ผมวางอวนเอง เมื่อกี้ที่เพื่อนๆตามมาทีหลังเอาอวนมาด้วยนะครับ นี่ครับ ผมวางทิ้งไว้ก็ติดเป็นลูกปลากระบอกมานะครับ ตอนเมื่อกี้ไม่มีไฟนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ นู่ได้แล้ว นี่ครับ น้องๆที่ตกได้แล้วนะครับ ได้เป็นปลาอะไรครับไปดูครับ ปลาอะไร
ช่องตา
ปลาเกยนะครับ
ไม่รู้เบนอะไรด้วย
เก็บอ้วนดี ไม่อ้วน โอ้เก็บเบ็ด
ป้าไปโอ้ไป
นู่นไปนู่นเร็ว
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ดไหมเก็บเบ็ดดีวะนะ กัน
เก็บเลย
ได้หน่อยนู่นก็ไม่
โอเคเว้ย
ผมจะพยายามละมันไปสู้ต่อที่เรือ
ไป ขึ้นมาครับอ๋อเนี้ยนะครับเบรก
มาแล้ว
ยัน
เออไม่เงื่อมใจเย็นไม่ต้องนักแต่เลย
ไม่ต้องเก็บ
เออไม่ต้องนักแต่เลย
เรื่อย
ที่มาเก็บกัด กันโกอยู่แล้วยิงมดโดดเอา
จริงดิเว้ย
อยู่แล้วไม่ดังเลยนะ
ไม่ได้ยินเสียงจริงดิเห็นแบงค์เดินมาคนเดียวอยู่ซ่องไฟไป
โอ้โหกินอะไรเลยอย่างที่ล่าเด็ก
นี่
จะได้ไหม
ยิงด้วย
ไม่ยอมดิ
ไม่ยอมดิ
แล้วถ้าเรามือกิ่วกินเลย
ฮะ
จริงเลย ก็น่าจริงเดียวอย่างกิ่วกินเลย ลองแก้ไปไง ไปแล้ว
กลางคืนมันแรงดี ไม่เหมือนกลางวัน
มันไม่เหมือนกลางวัน
มัน
น้ำเขียวกัน
แรงดีกลางคืน
อย่างแกเส้นรองเลย
กลางวันขึ้นเรือ
ไม่มันเร่ง
ยับนิดนึงบังกล้องไหม
น้ำเขียวกันเลยตัว
เย้ ไอ้เกียนไว้เย้นัดวะ
อย่าเส้นมีไหม คือ
โอเคตึ๊ดเลย
แค่ทิ้งกัน
นี่นะเป็นเรื่องใจเย็นนี่
เดี๋ยวเข้าใต้เรือ เดี๋ยวนะเข้าใต้เรือ
มันเส้นเอาไหม ไม่ต้อง
ยังถึงเม็ดได้ไหมไม่ได้เลย ลงไป ดวงลงไปได้ถึงไหม
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ใหญ่แก็บ
อย่าเก็บจังว่าแบบนั้นไหม
โล
อย่าตุ้ง
ลอยเลยลอยเลย
อย่าตุ้งนี่จังว่านั่น
ระวังข้าไทยเรือระวังข้าไทยเรือ ลอยเลยข้าไทยเรือ
กบไป
ยังไหม ออกแล้วออกแล้ว
ออกมาเลย
เย็นเย็น ยับยับ
ให้แม่เหม็นคนต่อตื้อไม่ต้องให้ชั่วคน สู้ได้ไหมน้อง
ได้ใจเย็น
ใจเย็นนิดปิ๊กใจเย็น
ใจเย็นออกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่
ก้นเหมือนหมดเลย
ก้นหมดแล้ว
ก้นหมดยัง
เราก็ไม่รู้ว่า เบ็ดเลย มาลุง
เป็นใช่
ไม่ใช่ สามมึงกินเปียกเอา
อย่าลงก็เท่งเดี๋ยว เรื่องอื่นแล้ว
เย็นเลยวันนี้เนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวแต่
เดี๋ยวขึ้นมา
ไอ้จวกกว่านี่
ขึ้นมาลูก
ขึ้นมาได้เลยลูก
เกี่ยว
ไอ้จั่วไอ้จั่ว
เกี่ยวจากหน้าจากหน้า จากลบมัน
จากลบมันนี่ใช่ไหม
ได้
น้องนี่ไอ้น้องไอ้บานี่เตือนนะ
อย่าเตือนตัวท้ายนะ
โอเค
เตือนพิษไม่เปื่อยเตือนตัวท้าย
เกี่ยวบัวใช่ไหมอ่ะ
นั่นนะ
เกี่ยวมาเดี๋ยวผมเกี่ยวให้นะเกี่ยวบัวพี่หัวเกี่ยวตา
ไม่ต้องให้มันขึ้นดอกเกี่ยวตาได้
เอาไม่อยู่หลาตื้อแต่ว่าตื้อไม่ตรงนั้น
มัน
ไม่อยู่แล้ว
ก้อนเดียวขึ้นมาไม่
เดี๋ยว
ไม่ชัวร์
ให้จั่วไอ้บินก่อนนะ
มาลูกอ่ะ
เอาตา ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่พูดเอา
มาเข้าไป โอ้ย
อย่าเตือนตัวได้นะ
แต่ว่านี่จริงเราลงไปตื้อกันให้แต่ว่าเราไม่นัดคุณเรือ
ไอ้แบงค์เกี่ยวไหมมึงที่คันไหนมา
ไอ้เกียร์นั่นเองวะ
ไอ้แบงค์ตื้อว่าแต่เดี๋ยว มันยังไม่หมดดีดิ
ไม่หมดกี่ไป เธอได้เธอพิษไม่พื้นอย่าเธอได้
มีมดที่มดไม่ดีที่
เกือบปลัด
ยังไงนะ ทีนี้
ลืมมือกันนี่กูกับ เย่นัด
เยอะ
ไหน
ขึ้นมาตา ไปไหนแล้ว
เลี้ยวก่อนเดี๋ยวทุกสอง
ขึ้นมาได้ตาเดี๋ยวมือ
โอเคขึ้นเลยขึ้นเลย
แต่มึงไม่ขึ้นปะโลกงาน
ไม่ต้องลง <laughs> ขึ้นนั่นแหละเดี๋ยวก็ขึ้น
ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นใจเย็น
ใจเย็นแบงค์ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวขึ้น
มันยังไม่ มันยังเร่งมีเร่งอยู่
เร่งมากเลย
ปลามันไม่หมดตี
ใส่โดนเลย
ใช่โรนเนอะทำเบื่อ ทำเบื่อราดน้ำไหม
มันไหมเดี๋ยวผมมาไม่เผื่อ
เดี๋ยวก่อนล้างไว้ฟื้
น้ำนี่ไม่ได้
ไม่ฟื้ ก่อนล้าง
ราดน้ำก่อน
เดี๋ยวมาตักราด
ราดน้ำก่อนเนอะใช่โรน
อะไรนะ
ราดตีเนี่ยมันวันนั้นไง
ร้าน
ก่อนล้าง
รอเลย
โรน
หลานไหม
ครับ
นี่เลยเหรอ
ตีเลย
เนี่ยเส้นนองก็มีไหม
ได้
อะไรล่ะล้อมาดาวสุดล้อ
ไอ้ย่า